สวัสดีขออ่ยพี่น้องต่างรลานนะคะวันนี้น้องเหมยก็จะมาสอนภาษาไทยลือนะคะก็มี v ีเอฟลหลายท่านนะคะก็อยากให้น้องเหมยทาคลิปหน้านะแต่น้องเหมยไม่ได้ว่างแล้วก็มาทํานะคะวันนี้จะมาสอนภาษาไทยลือให้ฟังนะคะเข้าๆเข้าๆก่อนนะคะแต่ว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ทามาได้นะคะก็จะมารวมๆแล้วก็ เขียนเขียนไว้แล้วก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะก็ก่กอนอื่นนะคะก็ไทยรื้เขาทักทายกันนะคะก็ไม่ได้ทักทายเจอกันก็ไม่ได้สวัสดีเหมือนที่ไทยนะคะไม่ได้แบบยกมือไหว้สวัสดีขอยแบบน้องเหมยสวัสดีพี่พี่นี่ก็คือไม่ได้ทักทายแบบนี้นะคะก็คือแบบอ่าแบบยังไงอะ่ะตั้งแต่น้องเหมยโตตั้งแต่เด็กจนโตนะคะก็ เขาทักทายกันแบบนี <Okay. S 2> like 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 ้เจอเจอคนเท่าคนแก่หร <down> really like ือว่ายายัษพี่น้องหรือว่าน้องมึงอยู่ทักที้เหล็กแล้วก็นานๆไปเมืองยองทีอย่างนี้นะคะเขาก็จะทักทายกันก่อนอื่นนะคะอยู่ดีกินหวานยูอาแบบว่ายูยูดียูาเป็นซื่อพองอย่างนี้นะคะเขาจะทักทายกันแบบนี้แต่ไม่ได้แบบสวัสดีคอยไม่มีไม่มีไม่มีแบบนี้นะคะก็ทักทายกันแบบ ง่ายไม่รู้ว่าทําไมถึงไม่ทักทายกันแบบเหมือนสวัสดีแบบเหมือนว่าสวัสดีค่ะเจอกันสวัสดีค่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะก็โตมาแบบนี้นะคะก็เลยเล่าให้พี่ได้รู้นะคะว่าทําไมเขาถึงไม่พูดกันแบบนี้น้องเหมยก็ไม่ได้ทําคนเท่าคนแก่หรือถามคนอื่นเนาะก็เขาจะทักทายกันแบบเนี้ยถ้าเจอกันก็อ้าวมาเที่ยวทักทิ่มาเที่ยวทักทิ่เหล็ก อ้าวมาแวอวันใน้ายอะอยู่ดีวะมาแอลเฮิ่นเนอประมาณนี้นะคะก็จะทักทายกันว่าอ้าวาคือมาเที่ยวทะกคิเล็กเหรอ,อามาเที่ยวที่บ้านนะนอนที่บ้านนะอะไรเงี้ยคือทักทายกันแบบนี้นะคะถ้าเจอกันก็คําทักทายคาก่อนอื่นอย่างแรกก็คือแบบอยู่ดีวาอันนี้คือคําสําคัญมากนะคะเจอกันต้องถามหรือต้องคุยต้องถามก่อนทุกครั้งนะคะ อ้าวยูดี้าคือแบบเหมือนสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยคือเหมือนคํานั้นเลยนะคะแต่ไทยลึกเนี่ยเขาไม่นิยมพูดว่าสวัสดีสวัสดีข่อย,อยเขาไม่มีเลยเออแบบถ้าเจอพ,พี่ถ้าได้มาหรืออะไรเงี้ยถ้าไปมืองยองก็ถ้าพูดนี่ก็คือจะแปลกมากนะคะสวัสดีข่อยอะไรเงี้ยจะแปลกมากถ้าพี่ๆไปแล้วบอกว่ายูดียูดีววายยูดี้กิดวานายเนี่ยนี่นี่ก็ไม่แปลกแล้วนะคะนี่ก็คือแบบ คำแบบธรรมชาติมากนะคะก็ก่อ,กอนอื่นก่อนจะเจอกันก็ทักทายกันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะมาใส่แล้วจะมาบอกคำที่พี่เอฟซีทักมานะคะคำาดียนึ่งลูกอ่อนลูกอ่อนก็คือเด็กน้อยนั่นเองนะคะลูกอ่อนอ่อนน้อยอ่อนน้อยอ่อนน้อยลูกอ่อนลูกอ่อน ลูกอ้อนนี่ก็มันมันคล้ายๆใช้ได้แต่ว่าอ่อนน้อยนี่ก็คือแบบใช่เลยอ่อนน้อยลูกอ่อนนี่ก็คือไม่ค่อยได้ใช้นะอ่อนน้อยอ่อนอ่าสาวอ่อนสาวอ่อนก็คือแบบสาวน้อยอะไรเงี้ยสาวอ่อนสาวน้อยสาวอ่อนนี่ก็คือแบบมันเป็นภาษานั้นผสมภาษาไทยใหญ่ไปแล้วนะคะพี่เอฟซีที่ถามมาเนาะก็ขอเปลี่ยนด้วยนะคะ น้องเวยเขาเปลี่ยนนะคะว่าสาวน้อยไม่ใช่สาอ่อนนะคะสาอ่อนก็คือภาษาไทยใหญ่แล้วนะคะสาอ่อนสาเล็กเงี้ยสาวน้อยสาลงอ่อนน้อยอ่อนยิ่งอ่อนมีหลายมีหลายคำมาใช้ได้นะคะแล้วก็ขมูลขมูลก็คือแบบเป็นข้าวนมนะคะข้าวนมของของกินที่เป็นทุงๆนะเป็นข้าวนม น้องเมยเขาจะเรียกขนมขนมแล้วก็ขนมเส้นด้วยก็เรียกขนมเหมือนกันนะคะก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกเหมือนกันเด้อเขาเรียกขนมขมูลหุนตัง้งหุนตั้งก็คือถนนนะคะหุนตัง้งหุนตั้งนะคะก็น้องเมยก็จะเขียนแปลไว้นิดนิดเดี่ยวตรงนี้นะคะก็จะได้เสียงมันจะได้ออกมาเหมือนภาษาลือนนะคะก็ถ้าเขียนผิดเขียนภาษาไทยแบบ ส,สละมันผิดก็ขอโทษก่อนนะคะก็ว่าน้องเหมยก็ไม่ได้เรียนแบบจริงจังเนาะเพราะว่าน้องเหมยแค่แบบเ,เรียนแบบด้านนอกไม่ได้ไปเข้าโรงเรียนไทยนะคะก็เลยเขียนแบบตามตาม,ตามที่น้ําเสียงออกหรือว่า,อาพ,อพอพานหรือว่าพอพอสำเพาต้องใช้พออะไรอย่าเงี้ยบางทีอาจจะเขียนผิดก็ขออภัยด้วยนะคะพอเผาพอพานอะไรเงี้ยไม่รู้ว่า คำคำนี้เขาใช้พอตัวไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ขออภัยล่วงหน้านะคะแล้วอีกอย่างหันตางถนนบอกแล้วเนาะดักดักแซบดักแซบก็คือเงียบชี้เหมือนคล้ายๆบอกว่าเงียบชี้เลยอะไรเงี้ยเงียบมากอะไรเงี้ยดักแซบดักซอยดักดักดักซอยเลยดักดักดักแซบเลยอ่าถ้า ขาคุยคุยคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะบอกว่าดักดักแบบดักอีกนึงดักอีกนึงรู้ก็เงียบหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะดักอีกนึงดักแซบนี่ก็คือเราไปเจอเขาก็เลยบอกโอ้ตรงนี้มันเงียบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยโหจีนี่ดักแซแบเนาะนะคะประมาณนี้อู่กำลือก็คงจะรู้นะคะอู่กำลือก็พูดคุยภาษาลือนะคะ ลาดความใต้ลัดความใต้นี่ก็คือแบบเป็นภาษาไทยใหญ่ไปแล้วนะคะลาดความใต้นี่ก็คืออูกกอ่กำอู่กำไตภาษาไทยรื้อนะคะอู่กำไตาลาดความใต้นี่ก็คือมันจะเป็นภาษาไทยใหญ่ไปแล้วนะคะลาดความใต้ที่เขาเขียนมาแบบนี้แต่ว่าเป็นภาษาลื้อนี่ก็คือพูดลดัดลัดกำอ,อู่กำรื้อนะคะแอลสาวก็คือเที่ยวสาวนะคะแอลสาวแอลบ่าว แอลเฮินแอลเฮินปูมิวอะไรเงี้ยปูมิวก็คือตายายอะไรอย่างนี้นะคะแอลบานก็คือเที่ยวเที่ยวบ้านก็คือแอลแอลบานแอลบานนี่ก็คือแบบจะอธิบายก่อนนะคะบานนี่ก็คือแบบหมายถึงไม่ใช่หมายถึงบ้านหลังเดียวนะคะหมายถึงหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านอ่ะเขาจะเรียกว่าบานบานบานไนบานเวงบาน บ้านที่มองย้องก็บ้านก็มาอยู่บ้านไหนอย่างเงี้ยเขาจะ <teenage time. S 1> ถามว่าบ้านนี่ก็คือแบบทั้งหมู่บ้านเลยนะคะหมายถึงชื่อหมู่บ้านแต่ว่าบ้านนี่ก็คือฝั่งไทยก็คือบ้านหลังเดียวใช่ไหมคะแต่แต่เสียงเนี้ยก็จะออกว่าหมู่อะไรนะหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะคะอยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนอะไรเงี้ยค่ะอยู่บ้านก็หรืออะไรเงี้ยก็พูดไปนะคะก็อยู่บ้านไหนอะไรเงี้ยก็ หมายถึงประมาณนี้แต่แต่ว่าถ้าถ้าหมายถึงบ้านหลังเดียวก็คือเฮือนอยู่เฮือนอยู่เอออยู่อยู่เฮือนไหนอะไรเงี้ยค่ะถ้าอยู่ถ้าถ้าบอกถ้าไปถามเขาเลยบอกอยู่บ้านไหนก็เขาจะบอกชื่อมูบ้านไปเลยนะคะเขาไม่ได้บอกบ้านเลยแม่ล้งแม่ล้งนี่ก็คือแบบเป็นภาษาไทยไต้เหนือไปแล้วเอออะไรนะภาษา ภาษาเหนือไปแล้วนะคะแม่ลงแม่ล้งเนี่ยเขาไม่ใช้แบบนี้นะคะที่บ้านน้องเหมยนะคะแม่ล้งนี่แม่ล้งเนี่ก็แบบเรียกแค่คนรู้จักที่แบบว่าแม่ล้งอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ล้งที่พี่ถามมานี่ก็คือแบบแม่คนโตอ่ะเป็นแม่ของแม่เออแม่พี่สาวของแม่คนโตอ่ะเขาจะเรียกว่าแม่เก่าเป็นเก่าก็คือแบบคนแรกเลยอ่ะเก่าเป็นภาษาลือนะคะแม่เก่าแม่กลาง แล้วก็เออน่าจะมีแค่ตัวเนี้ยแล้วก็แม่นอยถ้าถ้าคนเล็กก็น่าจะแม่แม่นอยนะคะเพราะว่าเป็นเป็นคนเล็กสุดก่อนตัวน้อยแลวเปืนกอห้องว่าแม่แม่แม่เก้าก็น้องหม่เขาก็ได้เรียกอยู่พี่สาวของแม่นะแม่เก้าแม่กลางแม่กลางก็มึงยองนะคะแล้วก็แม่คนสุดท้องเลยก็เลยไม่มีไม่มีคนที่จะเรียกว่าแม่นอยที่คนที่เล็กกว่าแม่ไม่มีนะคะแม่เป็นคนคนเล็กสุดนะคะ ก็ไม่ลน้นี่ไม่ไม่มีนะคะภาษาลืมเมื่อใจภาษาลืมแล้วมันเป็นภาษาไต้ล้วนะแไม่ล้นี่ก็คือมันมันใช้กับภาษาภาษาภาคเหนือหรือเปล่าที่มองเหมยเขาไม่ได้เรียกแบบนี้ถะะ้าไม่ลงก็คือแบบเขางงเลยแม่กูจักนะคะแล้วก็แกวหนุยตาจะแปลยังไงดีเนี่ยคือแบบเหมือนเหมือนสาวาเขาจีบกันแล้วเขาเขาเรียก าเขาแบบว่ารักสุดๆเลยอะไรเงี้ยเกี่ยวหน่วยตาโอ้ใจปีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ,อน,น้องมยจะแปลแงไงให้เนี่ยบางคําแปลแยากนะคะอาจจะแปลแล้วมันไม่เข้าแบบเนื้อมันไม่ใช่เพลงเ,ลเอ,อ้ยวันนี้วันนี้อารมณ์ไหนนะคะแล้วก็ออน้องเมย์ที่ที่พีเีเขียนมา น้องเมย์ก็หมดแล้วแต่ว่าจะบอกภาษาอื่นแต่แต่ถ้าพี่ๆอยากจะรู้แบบเพิ่มเติมก็เม้นมาได้ยาวๆเลยนะคะอยากถามโคอไอนะยาวๆเลยน้องเมย์จะเอาที่ PFC ที่อยากรู้แบบยาวๆเลยอย่างเงี้ยบางทีเนาะคนนี้คำหนึ่งคนนั้นคำหนึ่งก็จะเอามารวมกันบ้างอะไรอย่างงี้นะคะก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เม้นมาได้นะคะวันนี้ก็คิดไม่ออกแล้ว ไม่ได้ทําคลิปนานแล้วก็อยู่หน้ากล้องแล้วก็เป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันเคยเลยทําไม่ทําแบบไม่ชินอ่ะมันไม่ชินกับกล้องนะคะแล้วก็อคําที่เราทักทายกันก็อาจรู้ไปนหน่อยๆแล้วเนาะ, <c oughs> ะเข้าใจกันบ้างไหมคะพูดเร็วไปหรือเปล่า <c oughs> หรือว่าหรือว่าต้องพูดภาษาไทยหรือทั้งทั้งทั้งคลิป ก็อยากจะแปลให้พี่พีเอฟซีได้ฟังอ่อะเออเนาะก็ตีสักเอ่อตีทักทายเตียนถึงหันกุ้นเถาหรือแต่ก่อแต่เสียวอะไรเงี้ยก็จะทักทายกันประมาณนั้นนะคะก็อย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยมาลงให้อีกทีละกันนะคะว่าเดี๋ยวคิดก่อนนะคะไม่งั้นพี่พีเอฟซีช่วยคิดแล้วองเลยจะเอามาลงให้อีกทีเด้อไปแล้วนะคะก็ คำล่ำลาเจอกันแล้วล่ำลาภาษาไทยหรือก็อ,ถอิถ้าไปเที่ยวบ้านอะไรนะเหมือนน้องเมยไปเที่ยวบ้านแม่การก็จะบอกว่าไปเนยแมก่การที่กพ่อเฮิ่อนเนออไาบ้านกามาแอลอะไรประมาณเนี้ยมันก็ฟังออกง่ายนะคะถ้าภาษาไทยใหญ่ก็จะบอกว่า กวค่ะยิ่อวันหลังไกลมาแทงค่ะอะไรประมาณนี้ยนะคะเดี๋ยวต้องมาอเคิดก่อนก็คำล่ำลาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ถ้าพี่ๆได้ไปจําไว้นะคะอย่าไปสวัสดีก่อนนะคะก็ถ้าสวัสดีเป็นภาษาไทยหรือแบบสวัสดีขอยอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่คนแถวนี้ คนต่างถิ่นมาเที่ยวแน่นอนนะคะ <_ d ata> เขาจะคิดแบบนี้เลย <_ d ata> ก็อลองฝึกหรือจำหรือคล้ายๆภาษาเหนืออะไรอย่างนี้นะคะ <_ d ata> ก็เอาไปใจใ่าได้เนอถ้าเปิดด้าวนะใครมาแอลว่าอีซังก็เอาไปใส่ตีเมืองยองได้เลยไปแอลจึงตุงเบม่อแล้วก็พอเจิญปีปีปนงนงไปแอลเ,เมืองยองไตลือของเฮ้าอีกหนึ่งเนอ คอยกอดมีตีแอลมีตีซักซิสไลท์แห่งเมืองอาร์ติมใหญ่เกาะมีแบบวิวดีแบบมีมอนมีธรรมชาติหลายอย่างคอยเกาะฮันหันมาแอลอแบบเมืองยองอีกนึงนี่ต้องไปแบบหูกระดิเจงตุง้งอลไรแบบโอ้โหแบบ จอเซงตังยังยังอ่กแบบใครมืงเอวใคเชียงตุงบางก้นก็อาจิมหู้เมืองยองเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่มุมไหนจุดไหนอ่ะแต่ว่าเส้นตางไประยะทางมันก็โตไปเชียงตุงแต่ว่าถนนมันไปแคบหรือเชียงตุงน้อยหนึ่งเนอก็ะข้อจนพี่นองตั้งหลยไปแอวเมืองยองกันเน้อขอ คุยภาษาหรือรอล้วยังไงไม่รู้มันแบบมันไม่ชินไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะส,ะสวัสดีคอยเจอกันใหม่คลิปหน,น้าเนือคอยไปละ